อู้ดูเหมือน เราจะมาอยู่ในบนรถนะครับ รถใหม่มากเพื่อน ขอชมนะฮะ โอ้นั่นไงที่ทำงานของเรานะครับส่วนเราสับเกียร์ขับไปเลยนะครับ ไป ร้อย เที่ยงคืนยี่สิบแปด โอเค เฮ้ย ฉันเนี่ยนะ เลทตลอดเลย นี่ก็สามสิบนาทีผ่านมาแล้ว โอเค เข้าร้านมา โอเค สวัสดีฮะ สวัสดีเพื่อน โอ้ ในที่สุดนายก็โผล่หัวมาสักทีนะ เป็นอะไรเหรอเนี่ย ทำไมมาช้าจังเลย ลงทางงั้นเหรอ อ่า ใจเย็นๆเพื่อน มันก็แค่ครึ่งชั่วโมงน่ะ นี่เพื่อนรู้ไหม ว่าครึ่งชั่วโมงก็คือครึ่งชั่วโมงนะ รู้ไหม ฉันก็ต้องใช้ชีวิตของฉันเหมือนกันนะ เข้าใจไหมเพื่อน โอเค โอเค ใจเย็นเพื่อน ดูมันจะได้เวลาของนายแล้วล่ะ อ่าใช่ แล้วก็บอสมีอะไรให้นายทำด้วยนะ ขอให้สนุกล่ะ โอเคเพื่อน โอเคครับเพื่อนยาก เดี๋ยวจะทำตามหน้าที่ให้ดีสุดตามที่บอสสั่งมา โอ้ ตอนนี้ก็สำรวจร้านไปก่อนนะ ว้าว มีผลิตภัณฑ์มากมายเลย อันนี้เป็น อันนี้เป็นขนมขบเคี้ยวอะไรต่างๆนะครับ โอเค โอเค คลิกไปที่นาฬิกาแล้วกัน เอาละ ตีหนึ่งสามสิบนาที ไมค์บอกว่าบอสมีอะไรให้ฉันทำด้วยแหละ ฉันควรที่จะไปเช็คนะเนี่ย เอ้ยไมค์เพื่อน อย่า ยังไม่ได้ล่ำลากันเลยเพื่อน ไปดีมาดีนะเว้ยเพื่อน ขับรถ ขับรถก็ขับดีๆนะ ตอนนี้ช่วงนี้มันมืดแล้ว ก็ระวัง ระวังพวกหมีป่าด้วยนะ แถวนี้นะหมีป่าเยอะมากเลย โอเคนะ เจอกันเพื่อนรัก พรุ่งนี้เช้า โอเค เราเข้ามาในร้านกันเลย เราไปเช็คที่บอร์ดกันดีกว่านะครับ ว่า บอสมีอะไรให้เราทำนะครับ โอเค เหมือนว่าจะให้เราทำความสะอาดพื้นนะครับ โอเค หยิบไม้มาเลย แล้วก็มาทำความสะอาด โอ้โห นี่เศษตีนใครเนี่ย เศษตีนใคร ผมว่ามันต้องเป็นตีนไอ้ไม้แน่เลยอะ เออ ไอ้ไม้เอ้ย เนี่ย ทำความก็ไม่ทำความสะอาดเนี่ย พนักงานแบบไหนเนี่ย รักษาความสะอาดด้วยสิ โอเค ทำความสะอาดไปนะครับ อืม ไอ้ไม้เอ้ย เศษตีนมึงนี่เยอะจริงๆ โอเค ทำความสะอาดไป โอเค โอ้โห ยังมีอีกเหรอไอ้ไม้เอ้ย เออโอเคเรียบร้อยแล้วไปไว้ที่เดิมดีกว่าโอเคโอเคเพื่อนเรานั่งรอลูกค้าเลยดีกว่านะครับก็นั่งสิเพื่อนเอออย่างนี้แหละอู้รถมาแล้วอุ้ยตายตายสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้รอนั่งรอไม่ได้เลยอยากทำอยากทำงานชิวๆอ่ะอ่าพนักงานกะดึกอย่างนั้นเหรอนี่ฉันรู้เลยว่านายเนี่ยคงจะไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่เลยใช่ไหมล่ะที่ต้องมาทำงานกะดึกแบบนี้บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะแปลกมากๆเลยใช่ไหมล่ะตอนกลางคืนน่ะอืมมันก็ใช่แหละนิดหน่อยนะอ่าฉันเข้าใจคนแบบนายจริงเลยนะจำเป็นต้องทำงานหาเลี้ยงชีพนี่อยู่ที่นี่มีเพื่อนเยอะไหมเนี่ยนายเนี่ยใช่มันก็สงบดีเหมือนกันนะฉันชอบมันเหมือนกันโอ้จริงด้วยบางทีความเงียบมันก็ดีกว่าเสียงโวกเวกโวยวายนะใช่ไหมล่ะว่าว่าแต่คุณสแกนของพวกนี้ให้ฉันได้ไหมไหนดูสิสแกนไงอ๋อโอเคหยิบมาปั๊บปั๊บจีโทไอ้โยนเลยเหรอโอ้โหโยนนี้เลยนะถามเยอะใช่ไหมไอ้เว้ยเลยเฮ้ยฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยนะว่าทำไมคนถึงไม่ค่อยชอบร้านเล็กๆแบบนี้การซื้อของกินแล้วก็เครื่องดื่มในเวลานี้เนี่ยมันมันช่างดีซะเหลือเกินถูกต้องเลยเพื่อนยากใช่เลยละโอเคแล้วนี่คือเงินของนายนะดูเหมือนนายจะเป็นต้องใช้เงินมากกว่าฉันซะอีกนะใช่ไหมล่ะใช่แล้วโอ้ยขอบคุณมากเลยพี่ชายไปดีมาดีนะครับพี่ชายร้านนี้ยินดีต้อนรับนะครับอ่าโอ้ลูกค้าคนแรกไปซะแล้วอืมเราไปเช็คที่บอร์ดหน่อยซิว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะครับฉันควรไปเช็คที่บอร์ดว่าฉันมีภารกิจอะไรอีกบ้างเติมของสินะโอเคเติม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 เราเติมเราต้องเติมของอ่าเติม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 โอเคโอ้ยครับผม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 โอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้หลับลึกไปหน่อยครับรู้แล้วครับรู้แล้วครับโอ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับลูกค้าโอ้มีมีคนจะมาเติมน้ำมันไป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 ครับผมมาแล้วครับคุณคนนี้นะครับเฮลโหลสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับฉันอยากจะเติมน้ำมันแบบเต็มถังนะครับโอเคได้เลยพี่เฮ้ยนี่ฉันเติมฉันถืออะไรบางอย่างด้วยนะตอนที่นายอยู่ในนั้นน่ะหมายถึงอะไรวะช่างมันเถอะเราเติมน้ำมันให้เขาดีกว่าช่างที่เขาพูดไปอ๋อโอเคเมื่อกี้แปลผิดเขาจะซื้อของระหว่างที่เราเติมระหว่างที่เราเติมน้ำมันให้เขาโอเคเสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชายอืมเมื่อกี้ผมแปลผิดนิดนึงครับขออภัยด้วยผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นเนาะเฮ้ยเอ้ยมันติดถังขยะเฮ้ยมันติดถังขยะเฮ้ยมันติดถังขยะโอ้โห เออ ถังขยะก็หนักเหมือนหินเลยขยับไม่ได้เลยเวน ครับพี่ชาย เช็คของกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมไปไปปาใส่ไอ้คนนั้นขอโทษนะครับโอ้โหทำ ทำไอ้นี่ตก เก็บไม่ได้ลุง ลุงจริงๆลุงอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆมันเก็บไม่ได้จริงนะเนี่ย ไม่น่าโยนเลยเรา โอ้เล่นใหม่ไหมเนี่ย อ้ายคนดูผมว่าผมผมว่าผมต้องเล่นใหม่แล้วไม่น่าไปเล่นอะไรโง่ๆเลย โอเค เฮ้ยเวรกรรมผมกลับมาละนะครับไม่น่าไปเล่นเลยมั่วซั่วเลยดีย่น โอเค เอาล่ะตอนนี้นายเป็นยังไงบ้างล่ะรู้สึกยังไงที่ต้องมาทำงานร้านสะดวกซื้อตอนกลางคืนอย่างนี้น่ะ ฉันพูดตรงๆเลยนะมันดูค่อนข้างจะหลอนเลยแหละเวลาอยู่ที่นี่คนเดียวน่ะ ใช่จริงมันก็บางครั้งอะนะ โอ้อย่างนั้นเหรอถ้างั้นก็สู้ๆแล้วกัน ฉันก็ต้องไปแล้วล่ะตอนนี้นะโอเคถ้างั้นก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วกันนะนายไม่รู้หรอกว่าคนที่จะเข้ามาหาเข้ามาหานายในตอนดึกๆแบบนี้จะเป็นคนประเภทไหนบ้างน่ะใช่ไหมล่ะขอบคุณนะ ไปดีมาดีนะครับอ่า ฉันควรไปเช็คหน้าที่ดีกว่าว่าฉันต้องทำอะไรบ้างอีก อ๋อ น้ำของหมดอายุออกใช่ไหมโอเคถ้างั้นก็ โอ้ ว้าวโอเค เราต้องเอาไปเราต้องเอาของหมดหมดอายุไปทิ้งใช่ไหมล่ะไหนดูซิทิ้งตรงไหนได้บ้าง โอเคเรียบร้อยครับโอ้ อ่า ฮัลโหลทำไมเสียงมันแปลก อืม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  no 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 ทำไมเสียงเป็นงี้ ต้องเข้าไปจริงเหรอเนี่ยโอ้โหน่าขนลุกเป็นบ้า โอเคไปก็ได้ นี่เหรอ เรามาเช็คห้องน้ำเหรอ ก็เราอ่านเทคไม่ทันอ่ะโอ้ เอาล็อกเอาล็อก อะไรอ่ะโอเคช่างมันเถอะ อะไรเนี่ยคุณทำให้ผมตกใจหมดเลยว้าโอ้ขอโทษด้วยนะที่ทำให้คุณตกใจนะอะไรของคุณเนี่ยคุณทำให้ฉันตกใจมากๆเลยนะเมื่อกี้เนี่ยหัวใจเต้นตุบๆๆเลยไอ้บ้าไอ้แก่นี่แม่ง ไอ้ผู้คนเนี่ยเนาะผู้คนควรตระหนักถึงสิ่งรอบข้างมากขึ้นพวกเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าใครกำลังมองอยู่เออรู้แล้วรู้แล้วแล้วคุณต้องการอะไรไหมครับ อ๋อฉันแค่ผ่านทางมาน่ะแล้วฉันก็หยุดรถแล้วก็ยืดขายืดแข้งยืดขาฉันน่ะอากาศดีขึ้นไหมครับ อ่าอากาศฉันดีอยู่แล้วแหละแค่ อยากจะดื่มด่ำกับค่ำคืนนี้น่ะ โอเคถ้างั้นผมขอกลับไปทำงานก่อนนะครับอ่าโอเคได้เวลากลับไปที่บอร์ดอีกครั้งหนึ่งโอเค นี่เกลียดจะเกลียดจะสแกนเงียบมากๆเลยเติมของที่ว่างอยู่ โอเค เติมของที่ว่างอยู่ นี่เป็นโมจิ แล้วต้องแล้วจะเติมตรงไหนอะตรงนี้เหรอ อ๋อโอเค เฮ้ยไม่เมื่อกี้กูสัญญาเลยนะเว้ยว่าเมื่อกี้กูจะต่อยมึงจริงๆนะ มันจะมีวันหนึ่งที่ฉันต้องเอาคืนนายให้ได้ โอ้ใช่แล้วรถฉันด้วย ฉันจงใจจอดรถในที่มืดๆเพื่อที่จะทำให้นายมองไม่เห็นเลยนะรู้ไหม นายนี่มันโคตรลอยถ้วยเลยเพื่อนอ้อใช่แล้วอีกอย่างนึงนะบอสบอกให้ฉันเอากุญแจมาให้นายน่ะ เพื่อที่จะปลดล็อกประตูห้องเก็บของด้านนอกได้นะขอโทษนะที่ฉันลืม นี่นายพยายามจะบอกฉันว่า นายทำให้ฉันตกใจสองรอบเพื่อจะเอากุญแจมาให้ฉันอย่างนั้นเหรอโคตรมึนตีเลย แล้วก็ฉันจะไปจริงแล้วนะรอบเนี้ยอย่าร้องไห้แล้วกัน กวนตีนมากเพื่อน อี เลวนี่เพื่อนรู้ไหมถึงฉันจะตัวเตี้ยกว่าแก แต่ฉันก็สามารถกระโดดกดต่อยหน้าแกได้นะเออจะทนไหมสารเลวเว้ย โอเคกลับมาทำงานต่อแล้วกัน เฮ้ยไอ้เวรไหมเอ้ย เติมของเติมของ โอเคเรียบร้อย ตีสามสามสิบเจ็ด เอาละ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ โอ้นี่คนมาแล้วสวัสดีครับเชิญเชิญครับเชิญครับ ดื้อดื้อครับคุณป้าสบายเนาะ ชิลมากเลยเนาะครับคุณป้าเอ้ยไม่ใช่คนสวย อ่า เสือเขาคนสวย ต้องการซื้ออะไรเหรอครับ เฮลโลคุณป้า สวัสดีครับ โอ้พระเจ้านี่เธอ ทำงานคนเดียวในเวลานี้เหรอ อ่าใช่ครับ หนูจะรู้ไหมว่า ป้าก็เคยทำงานดึกดึกดื่นๆมาก่อนนะรู้ไหม แต่ป้าไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะ หลายๆครั้งที่ป้าเจอแต่คนแปลกๆหลังตอนกลางคืนอ่ะนะ จาก็ระวังตัวหน่อยนะลูก ผู้คนน่ะบางคนก็แปลกแต่บางคนก็ผิดปกติเหมือนกันนะลูก โอเคครับคุณป้าเดี๋ยวผมจะระวังตัว หลานจ๊ะหลานเคยมีความรู้สึกว่าเคยมีคนเคยแอบมีคนจ้องมองเราจากที่ไกลๆไหมล่ะลูกก็บางครั้งอะครับมันก็ ผมจำเป็นต้องทำงานนะครับผมว่า อ้าวนี่ฉันพูดอะไรไปเนี่ย ฉันก็แค่คนแก่ที่ชอบพากย์มันไปเรื่อยน่ะขอโทษนะลืมมันไปเถิดนะลูก โอเคครับถ้างั้นก็ไปดีมาดีนะลูกบางทีเราก็ไม่เคยรู้ว่าคนที่เราเจอตอนกลางคืนมันจะเป็นยังไงใช่ไหมล่ะ ผมโอเคแน่ๆครับขอบคุณมากครับที่อวยพรนะครับ สวีทเกิร์ลมาก ตีสามห้าที เอาละ ครับผมสวัสดีครับคุณลุง คุณลุงคนเมื่อกี้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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  อุ้ยคุณลุงแทงผม เอาละตีสามห้าสิบเวลาวอของเรา ได้มาถึงแล้ว เราจะลองขังตัวเองไว้ในห้องนั้นดู อ่ะโอเค เวนไอ้แกโรคจิต แล้วนั่นไม่ค่อยที่จะสุภาพเลยนะครับคุณผู้ชาย ปิดประตูอัดหน้าคนแปลกหน้าที่มาอุดหนุนร้านคุณแท้ๆนี่แกฉันโทรหาตำรวจแน่ โอ้ แล้วเขาจะเจออะไรกันล่ะร้านสะดวกซื้อที่ว่างเปล่า หรือว่าไอ้เบือกที่มันกำลังล้อของความช่วยเหลือในตู้เสื้อผ้ากันเล่า ปล่อยฉันไปนะเว้ย ฉันเคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะ พวกเหยื่อตัวน้อยคิดว่า ประตูเพียงแค่บานเดียวสามารถทำให้พวกเขา รอดพ้นได้ เดี๋ยวก็มีคนมาแล้ว แกคิดจริงๆเหรอว่าประตูจะสามารถหยุดฉันได้นะ ฉันไม่มีธุระอะไรกับแกซะหน่อย อืมฉันอยากรู้จริงๆว่าน่าจะทนได้นานขนาดไหน ไปตายซะ อุ้ย เดี๋ยวตอนนี้ ผมคิดว่าเปิดประตูเปิดประตูนี้ผมว่าก็ไม่รอดเปิดประตูนี้ผมว่าก็ไม่รอดเดี๋ยวเราลอง ยืนตรงนี้นิ่งๆเลยแล้วก็โทรหาตำรวจตั้งสติให้ดีนะครับ โอเค เราต้องรอความเราต้องรอความช่วยเหลือจากคนอื่น มันจะพังประตูมาได้ไหมเนี่ย เวรกรรมเอ้ยไม่น่าทำงานกะดึกเลยทำไงดีเนี่ยโอ้ย รอก่อนรอก่อน อุ้ยเสียตำรวจความหวังมาแล้วตำรวจช่วยด้วยมันจะมีไอ้โรคจิตมาแทงผมครับ เป็นไงล่ะไอ้โจรเวรเฮ้ย โอ้ จบแล้วโอ้ my god เกมดีโอ้เกมจบแล้ว แล้วยังไงต่ออ่ะ โอ้ โอ้พระเจ้าคุณตำรวจโอ้พระเจ้า คุณตำรวจครับ เมื่อฉันก้าวออกจากนอกร้านฉันก็เห็นแสงสีแดงสีฟ้าตัดสลับกันมันแยงตาฉันไปหมด และเสียงรถตำรวจก็ดังไปทั่วป่าไม้ ผู้หญิงที่มีอายุคนนั้น โทรเรียกตำรวจหลังจากที่เห็นร่างอันไร้วิญญาณของไม้ ที่ข้างทางในหัวฉันคิดฟุ้งซ่านไปหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ถ้าเกิดฉันทำอะไรผิดพลาดเพียงแค่รอบเดียว ฉันคงไม่ได้ยืนตรงนี้แน่นอน คืนคืนนั้นมันจำฝังลึกไปในจิตใจของฉันมากเลยท่าทางในการพูดของเขาเขาคือใครแล้วทำไมเขาถึงทำกันฉันไม่เคยที่จะได้รับคำตอบเลยแต่มีอย่างเดียวที่ฉันได้คำตอบก็คือ ฉันจะไม่มีวันทำงานกะดึกนี้อีก อ่า จบเรียบร้อยอ๋อ อ๋อ โอเคก็ จากที่เกมมันเล่าเรื่องไปเลยนะครับว่า เราควรกลัวคนมากกว่ากลัวผีนี่แหละนะครับ ซึ่ง คนที่แบบมันสามารถแบบทำร้ายเราแบบถึงเนื้อถึงตัวได้เลยเราแบบเชื่อในผีได้แต่ว่าเรากลัวคนมากกว่าดีกว่าครับและสุดท้ายนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับเกม The Last Night Shift นะฮะ